รอเมียพี่เผลอแล้วเจอกันนะจ๊ะ เอาเมียเผลอจะเจอกันเด้อ จานเต๋าอะ เห็นใจคนมีเมีย เมียปัญหาทุกวัน จะแบ่งปันเวลาไปหาสาวใครเธอก็รู้ ว่าพี่รักเจ้าเพียงใด โอ้ห่วงใยอยู่ทุกวันเวลา เรื่องภรรยาไม่ใช่กลัว เรื่องครอบครัวให้เกียรติเขาเป็นธรรมดา
บรรยากาศนะคะ บรรยากาศบุญกฐินค่ะ วันนี้ก็จะเป็นวันโฮมนะคะ ก็จะมีขบวนแห่ค่ะ ขบวนแห่ต้นเงินนะคะ แล้วก็ผ้ากฐินค่ะ ไปที่วัดป่าบ้านแห่นะคะ
ยอมเสียสาวให้
อันนี้ก็จะเป็นแม่หมอลำนะคะ
ว่าไม่มีเมียแล้ว ยังอุตส่าห์ให้โอกาสแล้ว ชื่นชมแล้วรักไม่ทาน กลางคืนนอนหัวใจโศกเศร้า
ขบวนแห่ยาวมากเลยนะคะ
ลึกๆด้วยความปันห่วง รักเมียรักลูก แล้วยังเป็นห่วงเธอ สร้างยิ้มนะ ฝากเพื่อไปแล้ว ฝากเพื่อไปแล้ว